โอ้ย ฝนตกอีกจนได้พี่น้อง นี่ขนาดว่าฟ้าวกลับบ้าน นี่แหละเหตุผลว่าเป็นหยังอีนางเลิกงานแล้วต้องฟ้าวกลับบ้าน ฟ้าวมาถ่ายคลิป เพราะว่า นี่เพิ่ง 3 โมงครึ่งเด้พี่น้อง เพิ่งบ่าย 3 เด้ 3 โมงครึ่ง สิมืดแล้วนะ เห็นบ่ หอบอุปกรณ์ออกมาด้านนอกคือเก่าจ้ะ เปิดทำความร้อน แล้วก็วันนี้เปิดไฟ เปิดไฟตรงนั้น เพราะว่ามันสิมืดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นางสิพาพี่น้องกินตำซั่วจ้ะ นี่อุปกรณ์ที่นางเฮ็ดเตรียมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> มา มาตำส้มกันพี่น้อง พามาตำซั่วกินมื้อนี้ อยากใส่พริกหลายๆ อยู่ แต่ว่าย้านเผ็ด ย้านแสบท้อง โอ้ย มันคือฮ้อนแท้เนาะบัดทีนี้ เปิดแค่สองอันก็พอละ ลมบ่ต้องเปิด ใส่บักเขือ ข้าวแลง ตำออกมาตำกินด้านนอก พ่อใหญ่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีนางจนกว่าสิเตรียมนั่นเตรียมนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว โอ้ย <laughs> ใส่บักเขือลงไปโลด อันหนึ่ง หน่วยหนึ่งนี่ใส่ไปโลด ใส่บักเขือหลายมันแซ่บ เอาลืมเอาบักเขือเปาะออกมา อุตส่าห์ซื้อ อุตส่าห์ซื้อมา เดี๋ยวเอามากินแกล้มพี่น้อง บักเขือเปาะ เอา ตำส้ม นี่ คอมเมนต์ ยอดคนติดตามไม่ขึ้นเลย อยู่ที่ 10,000 กว่า ว่าซั่นเด้ อีหลีจ้า ยอดคนติดตามอยู่ในช่องยูทูบอีนางนะ มีแค่ 15,000 มาหลายปีแล้ว <laughs> อีนางเฮ็ดคลิปมานี่ก็ มื้อนี้อีนางสิตำใส่พริกผงนำเด้อพี่น้อง เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง อีนางเปิดคลิปมานี่ เฮ็ดช่องยูทูบก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดช่องยูทูบก่อนจนคนติดตามครบพัน จนสร้างรายได้ได้ ถามว่าช่องยูทูบอีนางถึงแม้ว่าทุกวันนี้ ปัจจุบันนี้จะมียอดคนติดตามแค่ 15,000 คนนี่ แต่เชื่อบ่ว่าสามารถเฮ็ดรายได้ให้อีนางซุเดือน อีนางได้รับซุเดือน ได้รับหลายได้รับน้อยขึ้นอยู่ที่ความขยันของอีนางลงคลิปเนาะค่ะ นี่ อันนี้ อย่าว่าอีนางโชว์ อีนางสิเอาให้เบิ่ง อันนี้คือยอดเงิน ยอดเงินที่อีนางสิได้รับเร็วๆ นี้ ก็ได้ครบ 100 ดอลลาร์แล้ว ก็คือเดือนหนึ่งน่ะ อีนางจะต้องเก็บสะสมให้ได้ครบ 100 ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึง 100 ดอลลาร์ เงินเดือนก็บ่ออกให้พี่น้อง ต้องได้ครบ 100 ดอลลาร์ แต่อีนางก็ได้ซุเดือนอยู่เด้ ได้ซุเดือนอยู่ สาเหตุที่ยอดคนติดตามยอดวิวอีนางบ่ค่อยขึ้น เพราะว่าอีนางบ่ค่อยได้ลงคลิปต่อเนื่อง ลงแหน่หายแหน่ บางเทื่อหายไป 2 เดือน 3 เดือนจั่งซี้นะพี่น้อง เออ FC เขาก็เลยรำคาญมั้ง <laughs> มันบ่มีเวลา อีนางบ่มีเวลาอีหลี บางช่วงที่เฮ็ดงาน ช่วงที่เฮ็ดงานหลายๆ น่ะ บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ บ่มีเวลาลงคลิป มันก็ขาดช่วงขาดตอนไปจั่งซี้นะพี่น้อง อุ้ย หอมปลาแดก 100 ดอลลาร์นี่ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ได้อยู่ประมาณ 3,000 บาท 3,000 กว่าบาทก็ได้อยู่ ได้ตื่มอยู่ แล้วก็อีนางบ่ได้มีแค่ช่องเดียว อีนางมีสองช่อง มีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook ชื่อเมียฝรั่งบ้านนอกเหมือนกันพี่น้อง ทางเพจน่ะ อีนางตั้งเพจทีหลังช่อง YouTube แต่ว่าทางเพจน่ะ ยอดคนติดตามขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนึ่ง คนส่วนใหญ่เลยสิเล่นเฟซมากกว่า YouTube ก็เลยทางเพจ ทาง Facebook ก็เลยเปิดโอกาสให้อีนางนี่ได้มียอดติดตามมากกว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ก็สามารถทำรายได้ได้ทั้งสองช่องทางเลยเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ 5,000 6,000 ขึ้นอยู่ที่ความขยันของอีนางลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่าช่อง YouTube อีนางจะมีคนติดตามแค่ 15,000 แต่ว่าอีนางก็สามารถทำรายได้ 100 ดอลลาร์ทุกเดือน ไม่ต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ แซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น โอ้ย หิวข้าว ข้าวปุ้นเส้นน้อย เส้นน้อยๆ นี่อีนางมักมักนี่ค่ะ เหมือนเส้นหมี่เลย เส้นน้อยๆ คือเส้นหมี่เลยพี่น้อง กินข้าวปุ้นแซ่บๆ บัดเทื่อนี้ เสร็จแล้ว พอ บ่ต้องอีหยังมากมาย บ่ต้องอีหยังหลายยายห่าง นะคะ การเฮ็ดคลิป ต้องจัดสถานที่ ต้องเฮ็ด คิดแต่ละเมนูว่า มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้สิเว้าเรื่องอีหยัง มันบ่แม่นเรื่องง่าย จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากเด้อพี่น้อง การเฮ็ดคลิปนะ เปิดช่อง ใครๆ ก็เปิดได้ แต่จนกว่าจะได้คน จนกว่าสิได้ โอ้ย เดี๋ยวเว้าไทย เดี๋ยวเว้าลาว งงเจ้าของคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย จนกว่าสิได้ยอดคนติดตามแหน่ จนกว่าสิสร้างรายได้ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายดอกพี่น้อง มันขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเรา โอ้ โอ้ มันขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเรานี่จ้ะ เห็นปะ โอ้ เป็นตาแสบท้องแท้เนาะนี่เนาะ ใส่ลงไปอีก นี่ เห็นปะ แล้วอีนางก็มี นี่ อันโครงไก่ โครงไก่ที่ว่าเหลือจากเฮ็ดเมนูกระเพาะปลานั่นล่ะ แล้วก็ได้ฮอทดอก นี่ ครับ เนาะ แคบหมู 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 นี่ โอ้ มาเด้อ มากินข้าวกันมาเถอะนะ